เริ่มครับ
ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว เป็นอย่างไรเล่าจึงเป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งโค้ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เธอ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว อย่างนี้แลเป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย สา